ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ หลังจากที่หายไป 2-3 วันเนาะคุณนกหยุดไปก็ มีงานนะคะมีงานที่ ค่อนข้างที่จะ ยุ่งนิดนึงนะคะก็เลย ต้อง ปล่อยผ่าน การทำ คลิปวิดีโอนะคะออกสู่สาธารณชนนะคะก็หยุดไป 2-3 วันอย่างที่บอกนะคะ ก็จะมาเริ่มกันวันนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ได้มีโอกาสได้ชมคลิปหนึ่งนะคะ เป็น คนที่อาศัยอยู่ในประเทศสหภาพเมียนมานะคะ แต่ เขาไม่ได้เป็นคนพม่านะคะเขาเป็นคนรัฐฉานเป็นคนไทยใหญ่นะคะต้องยอมรับนะคะว่าประเทศสหภาพเมียนมานี่ มี ชนกลุ่มน้อยนะคะหลายเผ่าพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็น กะเหรี่ยง ไทยใหญ่รัฐฉานนะคะมอญเอ่ย ว้าเอ่ยโกก้างเอ่ยโอ้ยหลายเผ่าพันธุ์นะคะ เนาะแต่ แรงงานนะคะที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ก็มาจากรัฐกะเหรี่ยงมาจากรัฐฉานรัฐมอญนะคะแต่ว่าคนไทยเรา ส่วนมากจะไม่แยกแยะนะก็จะเหมารวมว่าเป็น คนของประเทศสหภาพเมียนมาแต่จริงๆแล้วคนพม่า 100% น่ะส่วนมากจะไม่เข้ามาในประเทศไทยนะคะส่วนมากจะเป็นคนไทยใหญ่นะไทยใหญ่นี่มาอันดับหนึ่งแล้วก็กะเหรี่ยงนี่มาอันดับสองเลยครับเนาะ และตอนนี้มันมี บุคคลบางกลุ่มนะคะเข้าไปเรียกร้องสิทธิ์นะคะตอนแรกก็เรียกร้องสิทธิ์ บัตรเหลืองบ้างอะไรบ้างขอบัตรประชาชนขอความเทียบเท่ากับคนไทยบ้าง แล้วก็หลังสุดนี่มาขอขึ้นค่าแรงนะคะ จริงๆแล้วคุณนกก็ไม่ตอนนั้นคุณนกก็ คิดว่าจะเป็นพวกกลุ่มแรงงานขึ้นไป ประท้วงขอขึ้นแรงงานแต่จริงๆแล้ว มันไม่ใช่ถ้าทุกคนมาฟังคลิปของน้องคนนี้เนาะ หนุ่มชาวรัฐฉานนะคะ ก็น่าเห็นใจเหมือนกัน มันเป็น บางครั้งนี่ มันมีอะไรที่มันลึกมากกว่านั้นนะคะ มันเป็นแผนการของผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองของประเทศสหภาพเมียนมาหรือเปล่านั้นเดี๋ยวเรามาชมคลิปกันเลยนะคะคุณนกอยากจะให้ทุกท่านมาฟังคลิปกันนะคะคลิปนี้มีคำตอบแต่ว่าคุณนกไม่สามารถที่จะให้ฟังได้ หมดนะคะแต่ก็จะตัดนะคะจากจะทำเป็น2คลิปนะคะเพราะว่าคลิปที่น้องก็พูดเนี่ยยาวมากแล้วก็ทุกท่านนะคะที่เข้ามาตามมาฟัง ช่องของ Kanlayapha Madam ขอให้ใช้เวลาฟังนิดนึงนะคะแล้วก็จะเข้าใจและจะเห็นใจน้องมากๆเลยนะคะ น่าเห็นใจจริงๆโอเคเนาะเดี๋ยวคุณนกจะพาไปเลยนะคะพาทุกท่านไปชมคลิปกันเลยค่ะ
หรือคนที่กำลังจะเข้ามา ก็แล้วแต่นะครับ ขอร้องครับ เรามาอยู่บ้านเมืองเขา แล้วหนีร้อนมาพึ่งเย็นครับ อย่าสร้างความเดือดร้อนให้เขาเลย อย่าสร้างความแตกแยก เขาให้เราอยู่ยังไงก็ควรอยู่อย่างนั้นครับ อยู่ตามขอบเขตของเขาที่ให้ไว้ เหตุการณ์มันจะไม่บานปลายครับ ต้องจำคำนี้เอาไว้ครับ เจ็บที่เราเบาที่สุด ทนได้ทนครับ ทนไม่ได้ก็ออก หาที่ใหม่ไปเรื่อยๆครับ อย่าปักปั๊มแล้วจมอยู่ที่เดิมที่เก่า ไม่งั้นมันจะทำให้เหตุการณ์มันบานปลายขึ้นครับ ผมก็ไม่ได้ดีอะไรมากกว่าแรงงานต่างด้าวทั่วไปหรอกครับ ผมมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่ปี 38 ช่วงระยะเวลานั้นผมจำได้ว่า น้ำท่วมจังหวัดแพร่เมื่อปี 38 น่าจะเป็น 5 ตุลานะครับ ผมมาอยู่ หรือ 5 ธันวาไม่แน่ใจผมก็จำไม่ได้ เพราะว่ามันนานมาแล้ว แล้วทีนี้ผมเพิ่งจะมาขึ้นทะเบียนเมื่อปี 57 ครับ ผมล่องใต้ขึ้นเหนือ ผมไปอยู่ตกระกำลำบากอยู่หลายที่ครับ ไปถึงบาเจาะนราธิวาส ไปจนถึงสุไหงโกลก ไปอยู่3จังหวัดชายแดนใต้ ไปอยู่กรุงเทพ ผมไปมาทุกแห่งหนครับ ผมไม่ได้สร้างความเดือดร้อน ผมอยู่ในไทยมาก็ทั่วทุกสารทิศครับ เหนือล่างกลางใต้ 77 จังหวัด ผมไปอยู่มาทั่วครับ ผมไม่เคยสร้างความเดือดร้อน ผมไม่เคยแบ่งแยกชนชั้นวรรณะรังเกียจใคร หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาเดือดร้อน สิ่งไหนที่เขากระทำความผิดให้ผมเริ่มไม่พอใจ ผมก็ออก ยินยอมที่จะออกจากตรงนั้นเพื่อไม่ให้เกิดการกระทบเกิดขึ้น ซึ่งปัจจุบันปี 68 มันก็ผ่านมานานแล้วครับ มาคิดดูผมไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร แต่ผมก็ยังต้องเดือดร้อนด้วยเนื่องจากว่ามีการประท้วง มีการเรียกร้อง แต่เรียกร้องเถอะครับ ค่าแรง 700 ที่คุณขอมาเนี่ย มาคิดดูมาทบทวนดูนะครับ ถ้าค่าแรง 700 เกิดขึ้น ค่าเงินเฟ้อ สิ่งของทุกอย่างก็ขึ้น แพงขึ้น แล้วเราจะได้อะไรครับ จากที่เอาเวลาที่มาประท้วงขอร้องเขาอย่างงู้นอย่างนี้ เอาเวลานี้ไปทำมาหากินดีกว่าไหมครับ เวลาที่เป็นประโยชน์ทำให้เป็นประโยชน์ทำตัวให้เป็นนาฬิกาครับ อย่าทำตัวให้เป็น มารสังคม เรามาอยู่นี่เพื่อขอร้อง เขาขอพึ่งพาใบบุญเขา หนีร้อนมาพึ่งเย็นบ้านเราก็รู้ๆกันอยู่ครับมีนา ทำนาทำไร่ก็แทบจะไม่ได้กินเลยแทบจะไม่ได้ใช้เลย เราอยู่ เมืองไทย เราไม่อยากอยู่ใต้กฎของพม่ากฎขี่ข่มเหง เราถึงจะหนีมาอยู่ แผ่นดินทองนี้ แต่เขาก็ยังตามกลับมา เพื่อรีดไถภาษีเรา พี่น้องระวังกันนะครับ ที่ ครั้งที่หนึ่งองซานซูจีมาขอค่าแรง400ที่กรุงเทพ ผลกระทบเรา รับเต็มๆครับ คนที่มาขอเขาก็กลับไปประเทศเขาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่คนที่อยู่ก็ต้อง ได้รับบาป เจ็บช้ำน้ำใจจากเมื่อก่อนไม่เคยมีการแบ่งแยกชนชั้นวรรณะ ก็ต้องถูกประณามว่าแรงงานต่างด้าวถูก กวาดถูกปราบปรามเป็นยังไงบ้างครับ พอต่อมา ขอเรียกร้องสิทธิเท่าเทียมคนไทยขอบัตรประชาชนเป็นไปได้ไหมครับมันเป็นไปไม่ได้อันนั้นคือกลยุทธ์ของ รัฐบาลพม่า อันนี้ผมไม่ได้ใช้ร้ายป้ายสีนะครับ แต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้น ค่าแรง700เขามาขอให้ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะขอได้ แต่ สำหรับแรงงานอย่างพวกผมเนี่ยไม่มีวันที่จะเงยหัวขึ้นไปประท้วงเอาเวลาตรงนั้นมาทำมาหากินดีกว่าครับ เราหยุด1วันเราก็เสียไปแล้ว300เท่ากับ เราจะได้เดือนหนึ่งได้เบี้ยขยัน300ก็ ต้องหักไปหมด300ก็เป็น600หยุดวันหนึ่งหัก2วัน ผมคนหนึ่งผมไม่คิดที่จะประท้วงไปขออะไรทั้งนั้น เราอยู่กับเขาถ้าเราดีเขาก็ให้ไม่ต้องไปขอครับรักคือการให้ไม่ใช่การขอ ถ้าเราขอถ้าเขาไม่ให้เรา เราก็จะเดือดร้อนเป็นอย่างนี้ครับ สุดท้ายนี้เป็นไงครับเดือดร้อน กลยุทธ์ของทหาร ที่ยึดอำนาจที่ปกป้องที่ ใช้ระบบแบบคอมมิวนิสต์ เรียกร้องให้เรากลับแต่พวกเราอะไม่อยากกลับเพราะเรารู้อยู่ มาตรการของเขาเป็นยังไงก็เลยไม่อยากกลับสุดท้ายก็ไปรวมกับกลุ่มของ รัฐบาลที่มา ใส่ร้ายให้คนไทยเกลียดชังให้เราไป สู้เพื่อที่คิดว่าจะยืนยันตัวเราว่า จะร้องขอสุดท้ายคือมันเป็นการหลอกลวงล่อให้เราไปติดกับ เมื่อเราไปติดกับมัน เป็นยังไงครับ รัฐบาลไทยส่งกลับ คนที่เรียกร้องประท้วงมันไม่ใช่สิทธิ์ของเราเลยมันไม่ใช่จุดของเราเราจะไปท้วงทำไมครับ เมื่อเราอยู่บ้านเราเราก็สู้เขาไม่ได้เราถึงมาอยู่นี่อยู่บ้านเรามีอะไรสู้เขาครับมีกระเสียมกระจอบ เขามีอาวุธปืน มีทั้งทุกอย่างเราจะไปต่อสู้กับเขาต่อสู้ยังไงครับเราถึงมาอยู่นี่กัน คิดให้ดีไตร่ตรองให้ดีอย่าไปต่อสู้อย่าไป ปะทะเขา หลีกได้หลีกเลี่ยงได้เลี่ยง เจ็บที่เราเบาที่สุด นะครับตอนนี้เดือดร้อนจริงๆเพราะอะไร คนที่ถูกส่งกลับ นี่นะครับ ขอฝากถึงพี่น้องคนไทยหรือทหารไทยทุกท่านทุกคน <coughs> ผม อัดอั้นนะครับ ผมเป็นคนไทยใหญ่ รัฐฉานนะครับ บัตรประชาชนผมคือซึ่งตรงเนี้ย มันจะระบุอย่างชัดเจนเลยว่า เชื้อชาติอะไร นะครับศาสนาอะไร คือมันทำให้เป็นความขัดแย้งตรงนี้ ผม เชื้อชาติฉานคือรัฐฉานคือคนไทยใหญ่ศาสนาพุทธ ความขัดแย้งมันอยู่ตรงนี้ครับบัตรพม่าออกให้ เพื่อที่เขาจะแยกคนของเขาให้ได้ อย่างเช่นถูกจับส่งไปทางไทยแน่นอนว่าไม่ส่งให้อยู่แล้วจะศึกไม่ส่งให้ทางการไทยไม่ส่งให้ทางการอย่างเช่นผมเป็นกะเหรี่ยงหรือว่าเพื่อนเป็นไทยใหญ่ เขาไม่แยกครับทางการไทยจะไม่แยกว่าใครเป็นใคร ก็จะส่งให้ทางรัฐบาลพม่าอย่างเดียวเพราะว่าเป็นประเทศพม่า ซึ่งตรงนั้นแล้ว คนไทยรู้ไหมครับทหารไทยรู้ไหมครับ เขาเอาเราไปทำอะไรถ้าเชื้อชาติไม่ใช่เชื้อชาติเขาศาสนาไม่ใช่ศาสนาเขาแน่นอนครับผมเป็นคนรัฐฉานคนไทยใหญ่ ซึ่งเป็นเนื้อเลือดของทหารที่อยู่ กลุ่มต่อต้านพม่า
ค่ะคุณนกก็ให้ฟังน้องก็พูดแล้วนะแต่ยังไม่จบคลิปนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะคะแต่จะมา พูดคุยกันนะคะก่อนจะจบคลิปนี้นะคะน้องเขาไม่ใช่คนพม่านะคะต้องแยกแยะให้ถูกน้องก็เป็นคนฉานนะคะคนไทยใหญ่นะคะ แล้วก็น้องเขาก็เข้ามาทำงานแล้วเขาก็ไม่มีส่วนรู้เห็นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการไปเรียกสิทธิ ขอ มีบัตรเหลืองที่เทียบเท่ากับคนไทยไปเรียกร้องค่าแรง700นั้นไม่ใช่นะคะน้องเขาก็จะ เดี๋ยว คลิปที่2นะน้องเขาจะชี้แจงละเอียดมากเลยนะมันเป็น กล ลวงกลยุทธ์ที่ทางฝั่ง ของรัฐประเทศสหภาพเมียนมาเขาส่งนะคะส่ง หน่วยก่อกวนนะคะเข้ามานะคะเข้ามาเพื่อเรียกร้องค่าแรงมันเป็นกลยุทธ์เป็นคนที่เขาจะเอาแรงงานนะคะ แรงงานที่มาอยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นคนกะเหรี่ยงเป็นคนรัฐฉานไทยใหญ่นะคะ แล้วก็มอญเนี่ยค่ะส่งกลับไปนะคะ แต่ตอนนี้เวลาส่งกลับนี่รัฐไทยไม่ได้แยกแยะว่าคนกะเหรี่ยงต้องส่งเข้ารัฐกะเหรี่ยง คนไทยใหญ่ส่งเข้ารัฐกะเหรี่ยง คนรัฐมอญส่งเข้ารัฐมอญเข้าไทยรัฐไทยไม่ได้แยกใช่ไหมคะรัฐไทยนี่ส่งกลับเข้าไปอยู่ในความครอบครองของทหารพม่า พม่ามันก็เลยรู้ ส่วนมากก็จบชีวิตนะคะ ฟังน้องเขาพูดแล้วโอ้โหสงสารน้องเขามากเลยเนาะเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาฟังคลิปกันต่อไปนะคะสำหรับเดี๋ยวมาฟังน้องเขาพูดต่อนะ ความอัดอั้นตันใจแล้วจะเห็นว่าน้องเขาร้องไห้ ฟังแล้วน่าสงสารนะคะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมและฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ และติดตามคลิปต่อไปนะคะ มาฟังน้องเขาพูดต่อเนาะแล้วทุกท่านก็จะเข้าใจนะคะได้คำพูดของน้องก็จะทำให้ทุกท่านเข้าใจมากกว่าที่คุณนกพูดนะคะ เพราะว่ามันเป็นความอัดอั้นตันใจของน้องเขานะคะ โอเค แล้วเรามาเจอคลิปกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะเมื่อเข้าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และช่วยดูโฆษณาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ